<laughs> เอฟ ซี จ๋าเหยื่อมาอีกแล้วเขาเห็นแบบนี้เขายังกล้ามาตัดผมอีกนะ <laughs> เออเหยื่อรายต่อไปก็คือลุงโยชน์หาช่างกินข้าว <laughs> มีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังกล้องซ้ายกล้องขวา เฮ้ยไอตัวแสบเองจะมาเดินชนกล้องของพี่นะ ลุงโยชน์น่าจะไปงมกุ้งนะทรงผมของแกเนี่ย
พี่ตัดผมไปเจ็บแบบนั้น
ไอ้รองหวีมันก็เสีย รองหวีก็รองไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้ เสียหายหมดเลย <laughs> ลุงยศบอกเร็วๆหน่อยร้อน
นี่มันหัวปากมันปิดปาก
ตัวเออมีเอง ต้องกลับเล่นอะไรสักนิดจัง อีกไรหรอ
ไอ้
รองค้างรองทรงพยอมนะ
อ่าในทาง หรือว่าอะไรนะเรายอมแล้วไม่เรา
หายไปเมื่อคืน
เออ
อันนี้ก็แหวกแหวกเอากันนี่ให้แหวกแหวกแค่จันค้างไว้บัตรจริงแล้วหรอไม่งั้นมันจะไม่สวย ตัดผมก็ยอมเอาปีกออกนิดเดียวนะจ๊ะไอ้จีจ๋า แบบมึง
ครับ
เตะกันมาติ้งให้ ติ้งเครื่องให้เนาะเครื่องให้น้องทิพย์นี่มันเนาะ เครื่องอัดฟาง บานให้มันเรียงก็ต้องเกิดมาเอง
ผมก็ไม่รู้ว่าทำนะ
ก็เก็บเอง
ที่ต้องไปดิ
เลยนี่เนาะ
แต่เมื่อคือแบบ
เหงื่อแตกพลั่กทั้งคนตัดทั้งคนไม่ตัด <laughs> ก็จะได้มาซึ่งทรงผมแต่ละอัน เอฟ ซีจ๋าไม่ใช่เรื่องง่ายๆอืม อันนี้จะเก็บไว้ดูเพียงแผ่วๆบางๆเพราะว่าข้างบนโอเคแล้วเรียบร้อยแล้วเหงื่อไหลตอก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 แล้ว ข้างหลังก็โอเค จำที่มันต้องถอน อืมดอกไม้ของข้าจะร่วงแล้ว แต่เยอะยังเหลือนิดนึงนิดนึง อืม
เป็นยังจะไปว่าใส่เป็นยัง
อะไร เขาไม่เคยเห็นช่างตัดผมที่หล่อเหลาขนาดนี้นะจ๊ะ FC จ๋าอืม ดอกไม้ของข้าร่วงแล้ว สำเร็จแล้วนะจ๊ะ FC จ๋า อืม เอาไปอาบน้ำ โอเคนะจ๊ะอาจารย์ไข่วันนี้น้องก็ไม่เอาเงินอีก <laughs> อาจารย์บิวฟรีอยู่แล้วพักพวกกัน <laughs> เออ อืม
อาบน้ำน้ำไม่ไหล
ไหนมาดูหน้าตาหล่อเหลาหน่อยสิว่าเออยังดูดีกว่าเดิมนะ <laughs> อืม